จัดไปใจสั่งมานะครับ วันนี้ก็ไปตกปลากันนะครับ ที่สงขลานะครับบ้านเรานะครับ ก็เดี๋ยวถ้าผลงานเป็นยังไง ติดตามกันนะครับ
พี่เกิดนี่ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยว
ครับผม ครับวันนี้เราก็ไปกันหลายลำนะครับ วันนี้ นะครับ มี เรือพี่ตีเรือพี่เล็กนะครับ เรือพี่เสิร์ชเรือจานป้อมนะครับถ้าไงเดี๋ยว ไปเจอกันกลางทะเลนะครับ ตอนนี้ทยอย ลงเรือกันนะครับ แล้วก็ พี่แทบนะครับ พี่จบ โอเค เอา เรียบกัน โอเค ลำนี้ไม่ได้ใช้งานเลยใช่ได้จัง โอเคนะครับ เดี๋ยวถ้างั้นไปเจอกัน นะครับ โอ้ไปเร็วที่เอง สบายสบายพี่โจบอกสบายสบาย นี้ก็หาหมายกันก่อนนะครับ ตอนนี้ตั้งข้างหน้านี้ ผมไปมันก็เก่งไปแต่ต้องตั้งเลย ก็ระหว่างนี้ก็ เตรียมเข้าหมายนะครับ ครับผม
เดี๋ยวตีก็จับแล้ว
เอาคลิกมาเอาหน้าดินขึ้นไปเอานี้เสียบข้างบนครับ เดี๋ยวค่อยนั่นอย่างนี้ ก็ มาพลิกกันก่อนนะครับ ลอยลำพลิกกันก่อน น้ำประมาณสามสิบเมตรนะครับ ไม่ไม่หลัง ก็เดี๋ยวค่อยถ่ายแล้วกันครับประมาณนี้ก่อน ก็ตอนแรกพี่โชคนะครับคิดนะครับ วิทย์
ลูกเก๋า
ลูกเก๋าวิดขึ้นเรือเลยพี่ เออ
ก่อนก่อนประเดิมก่อน
ครับ เก๋านะครับตัวแรก ครับพี่โชคนะครับถ่ายรูปไหม โอเคครับผม นะครับ โอ้ไม่ยอมครับไม่ยอมไม่ยอม
ตามลูกตามลูกตามลูก
โอ้ยโอ้ยปลาคู่คู่มีคู่ด้วยครับ
มันตามมามันตามมา เดี๋ยวก็อยู่
คู่อืมตามตามตาม คู่ จับอยู่หลังเรือนะครับ ยกล้างเรืออะไรพี่ยกลูก แป๊บนึงแป๊บ
ไม่ได้
เอาพี่กิน กันดีแล้วมั้ง เอา
วันนี้
เอาน้ำมันนี่ เอาเอาแค่นี้
มาเลย นับไปเลยนับไปเลย หมดจะกูแล้ว หยุดหยุด เป็นกับคนได้ไหมหรอ โอเค
เอาพี่ รอไป รอรอไปรอไปรอไป
แล้วคนนี้แล้วคนนี้ แล้วก็เออจับไป
นี่เสียบเลย ไปถึง นี่อยู่นี่ ลูกช่อนเลย ตะขอ ตะขอตั้งอะไรนี่มาสับเลย วิ่งก็ได้ โอ้ยไม่ เอาไง โอเคครับ พอแล้วครับ ผมตัวแรก ครับของพี่เหนือนะครับ โอเคนะครับ มาแล้วครับ สายผมมาด้วยโอเค โอเค
ตักไหมตักก่อนดีกว่าปลาขึ้นก่อนดีกว่า
ตั้งไว้ เอา เอาลองดู
อืม โอเคตักแล้ว
โอเค
ขึ้นก่อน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 ตันตัน
สวัสดีซ้ำพอดี โอเคครับเจ้าไหน
รุดเลยไม่รู้ว่าเป็นไง รุดเลย
โอเคครับ หัวเรือ หัวเรือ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 
จากไอ้ที่ตักปลา
ที่ตักปลาที่ตักปลาอยู่ไหนสวิง
ปลาอะไรน่าจะไม่ใช่ช่อน เพราะว่า จะช่อนวิ่งวิ่งแล้ว
โอ้เก๋าครับ โอ้
ไซส์พอดี
เก๋าสวยครับ แทงหัวปาดหาง นี่ครับ ภาพนิ่ง โอเคครับพี่ ไปส่งต่อไปหมุนถึงหมุนถึงหมุนถึง ลองดูลองดู ไปวัวเลยไปวัวเลย โอเค ไปละ นี่ อ่า เดี๋ยวนี้หรอก ใช่ ตรงนี้ เวียนรอบลำเรือแล้วครับ อยู่ใต้เรือ โอ้อยู่ใต้เรือ
ปีกเร็วกว่าเยอะ
พี่โจเอาไปฟังดูพี่โจเอาเอาบัวเบ็ดไปเออไปไปไป เออไปไปอยู่ฝั่งนี้ เออไปนั่นแหละ ได้แล้วแล้วพี่โจได้แล้วแล้ว
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมมันไม่ยอม ช่อนช่อน
ฉัน ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอม พี่โจ๊กสู้ๆ จะระวังระวังสองเรือ ระวัง
ไม่ถึง
สายเราเยอะเลย
ที่เรารีบไป
ใช่รีบเกิน
พลังก็อยู่ต่ำ
โลกหมันครับตอนนี้โลกหมันซื้อมาเก้าร้อยใช่ไหม
หลังนั้นเลยนะ
โอ้ โห แกนใหม่ใส่ได้กว่าเดิม เดี๋ยวนะ เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบ นี่ผมต้องแอบมันก่อนไหมเดี๋ยว เดี๋ยวประเด็นผมตกใจลาเดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องแอบมันก่อนนะยังไม่ยอม เดี๋ยวผมแอบปลาก่อน หกนาทีผ่านไป เรื่อยๆครับ ไม่ต้องแก้ไม่ต้องแก้พี่โจกตอนนี้ตอนต้อง เราไปเขาหรอ
มันเข้าเลย
อืม
สู้ผีไม่ได้แล้ว โอ้ยเล็กเว้ย เห็นสิไหม
ไม่ยอมไม่ยอม
ลูกเขาทางนี้ไม่เป็นไร เรื่อยๆหวานๆโลกหมันครับ ขั้นหมันขั้นหมัน
เจออย่างนี้สักสิบตัวนะออกเลย
นอนเลย
เออออกเลย เจอโฉมแล้วนะ
ใช่
ยิงโฉมนี่โอ้
ปากเหลืองอ่ะพี่
จริงหนักกว่าช่อนนะช่อนยังพอได้เล่นนะโฉมนี่หนัก มันหมุนติ้วติ้วติ้วแบน
ใช่กดอย่างเดียว นั่น ใหญ่จริงๆ ไม่ยอม เดี๋ยวสายสายข้างหน้าสีเหลืองอ่าไม่เป็นไรพี่ ใหญ่ครับใหญ่ครับตัวนี้ โอ้
มีไซส์
โอ้ไปเอ้ยยา
ลองดู
ไม่เลยต้องเหยื่อเหยื่อหวานผม
หาปลาแกงกันก่อนนะครับ สาวเหล่าทัพ เบ็ดโซครับ ขาดตาหนึ่ง
อะไร
ขาดไปตาหนึ่งยังอยู่ตัวนึงแต่ว่าตัวยังขาดเลย
อ๋อ
มันกินสองตา
ต้องตัวเลย
น่าจะสองตัวกิน
โลกเลย
มัน
ตัวก็จบเลยเปล่า
ปลาช่อนกินเบ็ดโศกสองตัวครับขาดไปตางแล้วหนักบึ๊ดเลยเมื่อกี้หนักบึ๊ดเลยโน่เฮิร์ตไปนู่นละ
เนี่ย
โน่ไปโน่ตัวแหลมดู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 
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวมัน
ดู ขาดไปตางเลย สองตัวพี่ขาดไปตาหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปฟ้าไป
ตาเบ็ดขาดไปตางเลยหนักปึ๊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 กเมื่อกี้แรงวิ่งเลยนะทีไหนโอเคครับช่อนเลยนะครับ นี่ครับที่มันหลุดไปตัวเมื่อกี้ครับติดคู่กันนั่นแหละครับแต่ว่ามันหลุดไปสักตัวหนึ่งนะครับเบ็ดลานะครับไม่ใช่เบ็ดขาดนะ ก็จังหวะชุลมุนวุ่นวายถ่ายไม่ทันนะครับ ก็ โอ้
สองตัว
สองตัว <laughs> เดี๋ยวนะ เอาอันนี้ก่อนเอาที่ตัวที่ตัวพอไอ้นู้นเบ็ดโซกระวังลองระวังระวัง
ระวังมันไปยก
ช่อนเลกินเบ็ด
เหยื่อก็เรียบร้อย
ช่อน ช่อนเลกินเบ็ดโศกครับ อ๋อเดี๋ยว
นับเอา
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวยังไง ช่อนเลกินเบ็ดโศกนะครับ ปกติปากมันก่อน อืมเบ็ดโศก เบ็ดโศกนะครับ
แต่ขี้ม
นั่นนะ
มีหลักฐานใช่ไหม
อืมใช่ครับ นี่ครับเบ็ดโศก เกี่ยวทั้ง ทั้ง หางทั้งหัวติดมั่วตัวหมดแล้ว นะครับอีกตัวนึงกินกุ้งเป็นนะครับโอเคนะครับ เบ็ดโศกอีกแล้วครับ ไปแล้วเฮิร์ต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 แล้วพี่จุก เฮิร์ตแล้วเฮิร์ตแล้ว เป็ดโศกเบอร์สิบสี่แต่อยู่ไหมยี่ห้าปอนด์ ดูโอ้ย
ลวดลวดโดดโดดโดด
โอ้ย
ลวด
โอ้
ไอ้แม่ตอนนี้ จัง เห็นไหมแล้ว ดูเดือดจังตัวนี้
เป็ดโศกครับเปิดเบรกหวานสักหน่อยนะครับเพราะว่าเปิด ไม่ได้ครับเบ็ดเบ็ด เดี๋ยวเปียมาเคเคมาเคเคมาเดี๋ยว เดี๋ยว อยู่ไหมอยู่
เยอะเยอะเยอะ
เบ็ดโศกครับเบ็ดโศกอีกแล้ว เบ็ดโศกความทำงานดีจังเบ็ดโศกนี่
ด่าไหมวะ
ไม่พ้นน่าจะพ้นแต่ลา โอ้ยเบ็ดโศกครับ เต็มปากกรรมการเลย โอ้สงสัยผมต้องเปลี่ยนนะเพื่อเบ็ดโศกแล้วนี่ โอเคนะครับ จะมันรูเรียกทีนี้พอขั้นมันนี่ พันอ๋อพันคันนี้มา ไม่ใช่รูที่จริง ใช่ไหม โอ้ แล้วตอตายอยู่ตอเจ้า โอ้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 จอดเลยจอดเลยจอด โน่น โอ้ย ชนชนชน โอเค โอ้โห ใช้สวยครับ ช่อนทะเลล้วนๆชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงของช่อนทะเล ลูกบล็อกนะครับไม่ไม่หมดใช่ ข้างข้างข้างปากอ่ะ
ไม่ไปน้ำเลย
คล่องจัง สวยงามครับ สวยครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับก็เรือคู่ลำก็ทยอยกลับเราก็ต้องตัดพ้อก่อนเรือคู่ลำก่อนนะครับ ก็หมายโปร่งฟ้านะครับ บันเทิงนะครับเรือสามลำช่อนเลล้วนๆเลยนะครับ นี่ของเรานะครับ ก็ช่อนเลเยอะนะครับช่อนเลเยอะถือว่า บางลำก็นกไปแล้วนะครับลำเราได้น้อยกว่าเพื่อนนะครับ โอเคพี่ปิ๊บเลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับโอเคไปเลยพี่ ไปเลยไปเลย
ปลาปลา
จ้อนจ้อน
กลางโม
ไม่เออ
ปลา นะครับ อ่ะตัวตัวนั้นนะก็ผมรุด ขาบเยอะไปกัน
เออแหละแหละตึงไม่ฟ้าพุ่งแล้วมันเยอะยังไหม
อันนี้ก็ปลากัน ยี่สิบกว่าพี่ผมนั่งนับอยู่
เออยี่สิบกว่าตัว
ผมนั่งแล่อยู่
เลยนั่งเลเพื่อนไม่ตก
ใต้คลิป อย่างที่ชื่อก็ว่าเลย ใต้คลิปคลิปใต้อย่างเดียว
นั่นนะครับใช้อย่างเดียวนี่ หมดฝูงครับ
ไม่ยกทีสองเข่งหรอก
เกินพี่ข้างล่างอีก สามกิ่ง ว่าทีลุยเลย
หนึ่งสอง
โอ้ยนี่
ใช่ไหม
นี่มันมาทั้งอัลบั้มเลยนี่วะ
ผมนั่งผมนั่งน้ำลายย้อยอยู่
โอ้โห มัน
ซ้ายซ้ายกับขวาแกอยู่ตรงกลาง
ครับ นี่มันกินเอ่อกุ้ง กุ้งเป็นใช่ไหมเนี่ย
จิก
จิ๊กเหรอฮะ
ไม่ไม่ อย่างเดียว
จิกครับจิกอย่างเดียวก็เบอร์เขายืนเกาตูดจิกมือเดียวยังกินเลยพี่
ตายแล้วกุ้งจิ๊ก กุ้งขายไม่ออกแล้ว
ผมยังยืนเกาหัวเลย
อะไรวะ เรานี่จิ๊กไม่เคยได้ไอ้นี่โอ้โหมันอยู่ที่คนเหล่านะบางทีจิ๊กนะ
ได้พี่ ผมก็ยอมเลยแหละ
จังหวะมันเข้าลิอะไรก็กินดี
โอ
วันนั้น้วันนั้นอินทรีร้อนๆวันนี้ช่อนร้อนๆ
นี่ นี่พี่ นี่นี่
แม่กัน
โหแปลกจังเลย
เจอดีเว้ย
ลุกรอแล้วนี่
หมานอย่างแรงพี่
ก็แล้ว
อืม
หนักนะนี่แต่ว่า สี่เข่งอ่ะมา ร้อยโลพอดี
ปิดเอ้ย
อ้าวยกลังมา
โอ้ย นี่แค่ ช่อนทะเลนะครับ แล้วปลาอื่นอีก ยังมีอีกไม่ใช่แค่นี้
นี่สตาร์ทกี่โมงกันนี่ออกไป ประมาณกี่โมงได้
ห้าหกเราไปถึงนู้นแปดโมงครึ่งเก้าโมงแล้วครับอีกเก้าโมงครับ
กว่าจะจอดกว่าอะไรเก้าโมงแล้ว
เก้าโมงครับ
เก้าโมง
ได้ตกสี่ชั่วโมงนี่
ฮะ
แล้วที่เหลือก็ที่เหลือแกก็นั่งเล่นกันครับนั่ง
ตกสี่ชั่วโมง
สี่ชั่วโมงนี่ได้ขนาดนี้
ใช่แกนั่งเล่นครับที่เหลือ
ตายแล้วจังหวะแป๊บเดียวสิเด้อ
หุงข้าว สี่เข่งไม่เต็มถ้าลูกปลาด้วยก็เต็มพอดี
โอเคเต็มบอดี
สี่เข่งร้อยโล
โอ้โห
ปาน ปานไซส์สวยเลย
ปลาไซโล
จังหวะโอ้ยสี่ชั่วโมงนี่
โอ้ครับปานมีได้บ้างไหมครับปาน
รู้เรื่องเลย
นี่
ฮะข้าบันข้าบัน
ทำการได้บ้างไหมไซโลข้างนอก
ได้ได้ได้รอบหลังพี่ได้รอบหลัง
อืมอ๋อรอบหลัง
ใช่ผมได้หลังเล็กกว่านี้ประมาณแปดเก้าตัวพี่แต่ว่า
อ๋อเออแต่ว่าตอนหลังมาเฝ้าไอ้หน้าดินเกี่ยวกุ้งไม่กินเลย
อืมสวยๆเลยครับ
ปลาไซส์นี้ก็สวย
โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูอีกลำหนึ่งนะครับ หลังจาก ครับผมก็กลับตอนนี้ก็เอาเรือขึ้นนะครับ ก็ไม่ได้จอดคาไว้นะครับ ก็ลาก กลับเลย
บายบาย
เดี๋ยวไปนั่นแหละไม่ต้องลงมาแล้วเติ้ล
บายบาย บายบายแล้วนะ
เอาหนึ่งสองตั้มตายดูก่อนหนึ่งสองตั้ม โอเค ครับผมก็ นี่ก็ช่วยลากเรือก่อนนะครับ พี่โจ๊กสักลูกกัน <laughs>